เวฟร้อยห้า เอสหัวเถิกนะครับ สตาร์ทมือนะ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับ รถเก็บงานใหม่นะครับ ชุดสีใหม่ ล้อยางใหม่ เก็บสีแข้งซ้ายขวานะครับ อะไหล่เหล็กเก็บสีทองเทหมดนะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับ มือลิงโช้คหลังเบิกใหม่หมดนะครับ เรือนไมล์ขึ้นครบนะครับ มีไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ เครื่องเงียบนะครับ คลัตช์ไม่ลื่น ชุดหน้าเบิกใหม่นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เยิ้ม ท่อเดิมเดินคอนะครับ ท่อแท้นะ ไฟเกียร์ขึ้นครบนะครับ ความเร็วขึ้นปกติ เรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ